วันนี้จะพามาชมกับ วีโก้ สี่ประตูเกียร์ออโต้ ถูกจะสวยแค่ไหนตามมาชมเลยครับ สวัสดีครับแฟนเพจสมยงคาร์เซ็นเตอร์อำเภอเมืองจังหวัดอุบลนะครับวันนี้พบกับแบงค์นะครับผมสมยงคาร์เซ็นเตอร์นั่นเองนะครับผมจะพามาชมกับเจ้านี้เลยนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับเป็น วีโก้แชมป์สี่ประตูนะครับผม Prerunner นั่นเองนะครับผมหรือสี่ประตูยกสูงนั่นเองนะครับผมกับราคาเพียง สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมคันนี้เป็นเกียร์ออโต้สีขาวเดิมโรงงานจะสวยแค่ไหนตามผมมาชมเลยครับผมอ่ะ ตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะครับผมก็จะเป็นโฉมเดิมเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะครับผมมีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะครับกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมตัดกับสีเทานะครับผมคันนี้เป็นสีขาวเดิมโรงงานนะครับผมเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลนะครับผม วี เอ็น Turbo นะครับคันนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นรถเกียร์ออโต้นะครับผมอ่ะคันนี้ก็ แม็กเดิมโรงงานนะครับผมแม็กสวยเลยนะครับผมเป็นแม็กรีโวนะครับผมก็เปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่ให้เลยนะครับอ่ะยางก็เต็มดอกเลยนะครับฮะหูกระจกเป็นหูกระจกโครเมียมนะครับผมมีไฟเลี้ยวที่หูกระจกนะก็เป็นตัว วี เอ็น Turbo นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่แรงม้าเลยทีเดียวนะครับมีบันไดข้างให้เรียบร้อยนะครับผมคันนี้เป็นสี่ประตูยกสูงนั่นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในช่วงท้ายนะครับผมด้านท้ายก็มีในส่วนของกันชนท้ายให้เรียบร้อยนะครับผมมีไฟเบรกอยู่ที่สามด้านหลังเลยนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัว E นะครับผมเป็นตัวรองท็อปนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปชมห้องโดยสารกันต่อครับเดี๋ยวผมพามาชมภายในนะครับผมภายในก็จะมาด้วยคอนโซลสีเทานะครับผมตัดกับสีเบจนั่นเองนะครับกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยทีเดียวนะครับผมมีเซ็นทรัลล็อกกระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้านั่นเองนะครับเครื่องเสียงก็เปลี่ยนเป็นจอทัชสกรีนมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมมีปีปรับ เสียงนั่นเองนะครับผมตัวรถเป็นเกียร์ออโต้นะครับเบาะก็เป็นเบาะผ้าเดิมโรงงานสีน้ำตาลนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกันต่อครับ มาครับเรามาชมห้องเครื่องกันนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับผมเป็นสี่สูบสิบหกวาล์วนะครับผมเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ดีเซลนั่นเองนะครับผมหนึ่งร้อยสี่สิบสี่แรงม้านั่นเองนะครับผมตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นเดิมเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น อ่าน็อตเดิมโรงงานนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของระบบเบรก เอ บี เอส ให้นะครับผมคานหน้าคานเดิมนะครับผมมีเลขคุมเรียบร้อยนะครับผมอ่านะครับเพจนะครับผมเป็นเพจเดิมเลยนะครับผมอ่าครับสวยเลยนะครับผมน็อตไม่ขยับอย่างแน่นอนนะครับผมสำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ วีโก้แชมป์ สี่ ประตูตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับคันนี้เป็น วีโก้แชมป์ สี่ ประตูยกสูงนะครับผมเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสอง นะครับราคาเพียง สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผม สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน เป็นราคา ของเจ้าตัวนี้เลยนะครับผมค่างวดผ่อนเพียงเดือนละ แปดพัน บาทเท่านั้นเองหรือผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผมใครที่สนใจรถคันนี้อยู่นะครับผมสามารถโทรหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม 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 หก ห้า สอง นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม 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 หก ห้า สอง นะครับแบงค์ยินดีให้คำปรึกษาในการออกรถทุกคันเลยทีเดียวนะครับผมและลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับผมเราการันตีเลยนะครับผมเรามีบริการทำสัญญาทั่วไทยแล้วก็มีบริการส่งรถทั่วไทยเช่นเดียวกันเลยนะครับผมจองรถเพียง เก้าสิบเก้า บาทออกรถได้ทั่วประเทศอย่างแน่นอนนะครับผม สุดท้ายก่อนจากกันนะครับผมโปรโมชั่นคันนี้นะครับผม คันนี้คืนทุนให้ถึง หนึ่งแสนสามหมื่น บาทเลยทีเดียวนะครับผมใครที่สนใจเงินคืนทุนนะครับผมคันนี้เงินเหลือๆเลยนะถ้าสนใจเลยรีบโทรหาผมเลยนะครับผมอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้แบงค์ลาไปก่อนสวัสดีครับ